สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการเรียนรู้วิชาภาษาไทยบายครูเล่เช่นเดิมนะคะ ในวันนี้ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนเกี่ยวกับ การประกอบหน่วยเสียงเป็นคำและก็เป็นพยางค์ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ภาษาไทยมีเสียงพยัญชนะ 21 หน่วยเสียงนะคะ ครูเชื่อว่าเด็กๆคงจะทำไมคะ ไปทบทวนแล้วก็ไปเรียนรู้แล้วก็ดูบ้างแล้วนะคะว่า 21 เสียงของหน่วย เสียงภาษาไทย ในด้านของพยัญชนะเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ หน่วยเสียงสระ 21 เสียงนะคะ มีสระเสียงสั้นเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่รูป สระเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ครูเชื่อว่านักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็ อีกหน่วยเสียงหนึ่งก็คือหน่วยเสียงวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งมี 5 หน่วยเสียง ซึ่งหน่วยเสียงเหล่านี้นะคะ ย่อมประกอบกันเป็นพยางค์แล้วก็มีความหมายมากนะคะ ตัวอย่างเช่น หน่วยเสียงพยัญชนะ 3 หน่วยเสียง เช่นกอไก่ใช่ไหมคะเสียงหน่วยเสียงพยัญชนะกว ง นะคะ เอาประกอบกันเอานำมาประกอบกันนะคะ เป็นพยางค์ที่มีความหมายเด็กๆลองสิคะว่าจะได้คำว่าอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมคะ เอามาประกอบเป็น คำขึ้นอาจจะได้เป็นทั้งคำแล้วก็พยางค์อย่างที่คุณครูสอน คราวที่แล้วแล้วว่าถ้ามีความหมายเราจะถือว่าเสียงนั้นเป็นคำนะคะ แต่ถ้าไม่มีความหมายก็จะถือว่าเป็นพยางค์นะคะ เอามาผสมสระอาใช่ไหมคะ โดย หน่วยเสียง3ตัวนี้คือเสียงกเสียงวเสียงงสลับกันไปนะคะ สลับกันมา อาจจะใช้เป็นพยัญชนะต้น เป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะได้ดังที่ครูเอามาให้ดูนะคะ มีคำว่ากา ว่า ง่า ก้าว ก้าง กว้าง ว่าง ว้าว เห็นไหมคะ สังเกตคำว่ากวาง อันนี้จะใช้พยัญชนะต้น ควบนะคะ คือกวอันนี้เดี๋ยวเราก็จะเรียนรู้กันต่อไปนะคะ หน่วยเสียงสระ อย่างที่บอกเราจะใช้หน่วยเสียงอะไรคะ R E ใช่ไหมคะสระอากับสระ E ก็จะเป็นอะไรคะ งิวเงา อะไรเนี่ยค่ะไหนเด็กๆลองออกเสียงซิ อันนี้ก็จะเป็นพยางค์นะคะ ซึ่งมันไม่มีความหมายนะคะวรรณยุกต์ใช้ เสียงเดียวคือวรรณยุกต์สามัญนะคะ ไปต่อกันเลย ข้อจำกัดในการนำหน่วยเสียงมาประกอบเป็นพยางค์นะคะ ถ้าพยัญชนะต้น เป็นพยัญชนะต้นที่ออกเสียง ควบกล้ำนะคะพยัญชนะ เสียงที่1และเสียงที่2จะเรียงต่อกันได้เพียง11เสียงนะคะมีอะไรบ้างดู เห็นไหมคะกร เห็นไหมกลกวคลคร ควตรปรปลพรพล แต่เวลาออกเสียงอย่าง อักษรควบ ถ้าเป็นควบแท้เราจะออกมาพร้อมกันทั้งสองเสียงเพราะฉะนั้นเวลาออกเสียงเราจะเป็น กรกล ใช่ไหมคะออกมาพร้อมๆกันเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆลองหัดออกเสียงสิคะ คงจะได้บ้างกันแล้วนะคะ ในด้านของวรรณยุกต์ล่ะถ้าเป็นวรรณยุกต์สามัญหรือวรรณยุกต์จัตวามักไม่มีปรากฏในพยางค์ตายหรือที่บางตำราก็จะเรียกว่าคำตายพยางค์ตาย ซึ่งจะผันวรรณยุกต์ได้เพียง3เสียงก็คือวรรณยุกต์เอกวรรณยุกต์โทวรรณยุกต์ตรี ซึ่งต่างกับพยางค์เป็นที่สามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้ง ครบทั้ง5เสียงนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น เห็นไหมคะ ถ้าเป็นพยางค์เป็นจะผ่านได้5เสียงอย่างเช่นพยัญชนะอักษรกลางคำเป็นใช่ไหมคะกลางกลางก้างก้างกางเนี่ย ใช่ไหมคะส่วนใหญ่อักษรกลางจะคำเป็นจะสามารถผ่านได้ครบ5เสียงนะคะ ทั้งหมดมีกี่ตัวคะอักษรกลาง9ตัวนะคะ ที่นักเรียนเคยท่องนะคะ ต่อไปพยางค์ตายก็จะผ่านวรรณยุกต์ได้เพียงเท่าไหร่คะ3เสียงนะคะอักษรกลางคำตายก็อย่างเช่นนะคะว่าอะไร กากากากนะคะ กากากากต่อไปไปต่อ การประกอบคำเป็น คำที่ซับซ้อนขึ้นและเป็นประโยคขึ้นในเมื่อเราได้คำนะคะก็คือคำที่มีความหมายแล้วเอามาเรียงร้อยต่อกันก็จะกลายเป็นคำที่ ซับซ้อนแล้วขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นเป็นประโยคขึ้น ถึงแม้ว่า คำที่มีพยางค์เดียวอ่ะ เขาจะสามารถทำไมคะ สื่อสารได้ก็จริงนะคะแต่ในที่นี้ดูพยางค์เดียวเอามาประกอบกันเป็นคำซ้อนอย่างเช่น คำว่าลูกและคำว่าร้องใช่ไหมคะ พอเอามา ซ้ำพยางค์ก็จะได้อะไร ลูกๆร้องร้องนี่ นำคำที่มีความหมายคล้ายกับคำว่าลูกและร้องมาซ้อนเข้าข้างหลัง อย่างเช่นคำว่าอะไรคะ ลูกหลานหรือคำว่าร้องเรียนความหมายก็จะกลายเป็นคำอะไรคะคำซ้อนใช่ไหมคะ คำที่นำความหมายต่างกันไปเอามาประกอบกันจะได้คำว่าผสมอย่างเช่นคำว่าอะไรคะ ลูกน้ำร้องทุกข์ความหมายไม่เหมือนกันเพราะเอามาผสมกันนะคะ ต่อไปนอกจากนี้สามารถนำคำต่างๆมาเรียงกันเกิดเป็นประโยคอย่างเช่น มาดูนะคะ คำว่าอะไรคะใครใช้ให้ไปมาเรียงประโยคเด็กๆสามารถเรียงได้กี่ประโยคคะ ลองมาคิดดูซิ ใครมีกระดาษลองเอามาเขียนซินักเรียนสามารถ สลับ ที่นะคะ ลองดูว่านักเรียนจะได้กี่ประโยค เห็นไหมคะ 4ประโยคแรก ใครใช้ให้ไป ใครไปให้ใช้ใครให้ใช้ไป ใครให้ไปใช้ หมดหรือยังเอายังดูต่อ ใครไปให้ใช้ไปใช้ให้ใคร ไปให้ใครใช้ ไปใช้ใครให้ ใครได้อีกไหมคะ ดูอีก ใช้ไปให้ใครใช้ใครไปให้ ใช้ให้ใครไป ใช้ใครให้ไป ยังไม่หมดนะคะ ให้ไปใช้ใคร ให้ใครใช้ ให้ใครใช้ไป ประโยคแรกให้ไปใช้ใคร ให้ใครใช้ไป สลับกันนิดนึงใช่ไหมคะ ให้ใช้ใครไป ให้ใครไปใช้ทั้งหมดจะได้16ประโยคนะคะได้เท่านี้หรือเปล่าเอ่ยมีใครได้ถึงไหมคะ ซึ่งบางประโยคอาจจะ ใช้ในปัจจุบันนะคะ แล้วรู้สึกว่าบางประโยคก็จะมีความหมายที่มันทำไมคะคล้ายๆกัน ดูต่อไปนะคะ ภาษาใช้สื่อสารได้ตามเจตนาต่างๆในเมื่อมันเกิดประโยคแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาดูว่า ภาษาที่สื่อสารเนี่ยสามารถใช้ได้ตามเจตนาต่างๆในดังนี้ก็คือ อย่างที่เราบอกนะคะ ผู้ที่ใช้ภาษาอาจจะทำไมคะใช้ภาษาด้วยเจตนาต่างๆอย่างเช่น บอกเล่าเรื่องราวของตนให้รู้แสดงความคิดเห็นอาจจะตำหนิชมเชยผู้ฟัง เยอะแยะเลยที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งอาจจะเป็นเพียงคำเดียวก็ได้ คืออย่างที่บอกนะคะคำคำเดียวสามารถสื่อสารได้ไหมคะได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้พูดก็ทำไมคะ ต้องการที่จะใช้ถ้อยคำที่ตนสื่อสารให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น มันก็เลย มีการพูดเป็นประโยคเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นการพูดเป็นประโยคก็เพื่อสื่อสารให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ประโยคที่ได้เรามาดูกันนะคะ ก็คือ ประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่า ในที่นี้ก็คือ เป็นประโยคที่ทำไมคะ แจ้งให้ทราบนะคะประโยคที่แจ้งให้ทราบอย่างเช่น หนังสือเล่มนี้เขียนดีมาก ประโยค บอกเล่านี้อย่างที่ครูบอกก็คือ เพื่อบอกเล่าเหตุการณ์นะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรโดยที่ต้องการคำตอบไหมไม่ต้องการนะคะ แก้วไปซื้อของที่ตลาดนัด บอกว่าแก้วทำไมคะไปซื้อของที่ตลาดนัดโดยที่ไม่ต้องการคำตอบ บอกเฉยๆว่าแก้วไปซื้อของที่ตลาดนัดนะ เด็กๆเดี๋ยวครูให้เวลา1 นาทีนักเรียนลอง แต่งประโยคบอกเล่าคนละ2ประโยคสิคะ น่าจะได้กันแล้วเนาะ ต่อไป ประโยคปฏิเสธนะคะประโยคปฏิเสธ ค่ะ หรือประโยคบอกเล่าปฏิเสธนั่นเอง เช่นไม่มีใครอยากไปข้างนอกไม่มีใครอยากออกไปนอกบ้าน นะคะ ฉันอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ นะคะอันนี้ก็เป็นบอกเล่าปฏิเสธ ถามว่าประโยคพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือเราใช้ในชีวิตประจำวันเนาะแต่เราไม่ได้มานั่งว่าอ๋อวันนี้เราใช้ประโยคคำถามไปกี่คำถามประโยคปฏิเสธไปกี่ประโยคอะไรอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนก็ลองมานั่งคิดซิลองแต่งเป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธให้คุณครูสักหนึ่งประโยคสิคะ ประเภทที่3นะคะ ประเภทที่3ก็คือ ประโยคคำถามนั่นเองนะคะหรือที่นักเรียนเคยชินก็คือประโยคถามให้ตอบนะคะนั่นก็หมายความว่า ถ้าถามไปแล้วจะต้องมีคำตอบเกิดขึ้นเช่นวันนี้อยากกินอะไร เพราะฉะนั้นผู้ที่เราสื่อสารหรือผู้ที่ ได้ฟังประโยคนี้ก็ต้องทำไมคะ ตอบประโยคมานะคะตอบคำถามมานั่นเองตามประโยคที่เราถามไป หรือแม้กระทั่งสิ้นเดือนนี้จะไปเที่ยวที่ไหนกันดี ใช่ไหมคะสิ้นเดือนนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี ไปเที่ยวทะเลเชียงใหม่เชียงราย หรืออาจจะเป็นคำตอบที่ ปฏิเสธไปเลยก็คือฉันไม่สะดวก อย่างนี้ก็ได้นะคะ ชุดที่ใส่มาจากไหนซื้อมาจากไหนนะคะชุดที่ใส่ซื้อมาจากไหนแสดงว่าผู้ที่ ได้รับฟังก็ต้องทำไมคะตอบมาแล้วนะคะ นี่ก็คงจะไม่ยากนะคะสำหรับการลองแต่งประโยคคำถามหรือประโยคถามให้ตอบนะคะ ต่อไป ประเภทที่4ประโยคคำถามปฏิเสธนะคะหรือประโยคสอบถามปฏิเสธเหมือนกันนะคะอย่างเช่น ทำไมวันนี้เขาจึงไม่มาหาฉัน นะคะทำไมวันนี้เขาจึงไม่มาหาฉัน ใครไม่เคยไปเที่ยวทะเลบ้าง นะคะ ถามด้วยมีคำปฏิเสธด้วย หรือ อาจจะตัวอย่างอื่นอย่างเช่น คุณไม่ได้รับจดหมายของฉันหรือ ทำไมวันนี้เขาไม่เข้ามาเรียน อย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นประโยคคำสั่งหรือประโยคบอกให้ทำนะคะประโยคคำสั่งหรือประโยคบอกให้ทำ ตัวอย่างเช่น บอกน้องสาวคุณให้มาพบผมหน่อย นะคะ บอกด้วย สั่งด้วยนะคะ เปิดประตูให้หน่อย นะคะ หรืออาจจะ ประโยคอื่นอย่างเช่นอะไรคะหยิบจานมาสิ ประโยค เชื่อว่านักเรียนก็คงจะใช้กันอยู่นะคะ ไปส่งน้องให้ถึงบ้านนะ เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็ลองหัดทำในใจสิคะ ได้ไหมเอ่ย ไปต่อนะคะ ต่อไปเป็นประโยค คำสั่งหรือประโยคห้ามนั่นเองอันนี้จะเป็น อย่างไรเอาดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ อย่าแย่งน้อง นะคะอย่าแย่งน้อง นะคะอันนี้จะเป็นลูกกำลังแย่งตุ๊กตากันเลยเอาแย่งกันเลยไป อย่าจอดรถขวางประตู นะคะ หรืออาจจะเป็นอะไรคะ ลูกต้องไม่พูดปดอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นประโยคสั่งใช่ไหมคะ ต้นอย่าแกล้งน้องอย่าเสียงดัง ต้น อันนี้เชื่อว่านักเรียนก็คงจะทำไมคะ คุ้นเคยแล้วก็ ลองหัดแต่งประโยคนี้ได้เนาะ ต่อไปจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้ประโยคแสดงเจตนา ต่างๆนะคะข้อสังเกต เกี่ยวกับการใช้ประโยคแสดงเจตนา ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้น ครูเชื่อว่าณตอนนี้นักเรียน บางคนอาจจะเรียนไปแล้วก็ สรุปย่อ นะคะความรู้ ของตัวเองลงใน สมุดบ้างแล้วเนาะเพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนพยายามสรุปจบใส่สมุด มันก็จะเป็นการเก็บความรู้ได้ดีนะคะเอาไว้เวลานักเรียนไม่เข้าใจหรืออะไรอย่างน้อยมันได้ผ่านหูผ่านตามาสักหนึ่งรอบนะคะเอาไปอ่านก็เป็นสองรอบเดี๋ยวเปิดเทอมก็เจอกันอีกนะคะในหัวข้อแบบนี้เพราะฉะนั้นครูเอามาเรียกน้ำย่อยนะคะ ต่อไป ข้อแรกนะคะ ก็บอกว่าประโยคแต่ละชนิดอาจทำไมคะแสดงเจตนาที่แยกย่อยไปอีกได้มากอย่างเช่นประโยคคำถามอาจแสดงเจตนาถามซักสอบสวน ประโยคบอกเล่าก็อาจจะเล่าแสดงเจตนาบอกในเชิงอะไรคะเตือนแนะนำท้วงวิจารณ์ตำหนิก็ได้นะคะ มีคำอยู่คำหนึ่งนะคะนักเรียนที่ช่วยแสดงเจตนาของผู้พูด ก็คือคำอนุภาคนั่นเอง อันนี้เคยได้ยินมาไหมคะคำอนุภาค คำอนุภาคเป็นคำที่ช่วยแสดงเจตนาของผู้พูดนะคะ ซึ่งเจตนาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ พวกนี้จะคุ้นเคยกันมากเลยได้แก่คำว่าอะไรคะสิ เถอะ นะ ล่ะ หลอก นะคะหลอกอย่างเงี้ยนะคะ ดู อย่างเช่นอะไรคะนั่งลงสิเนี่ยอันนี้เป็นประโยคคำสั่งใช่ไหมคะ นั่งลงเถอะเนี่ยอนุญาตนะคะ คุณอย่าจับสิ อันนี้ก็เป็นในเชิงอะไรคะ ตำหนิใช่ไหมคะ เธออย่าจับนะ อันนี้แปลเป็นในเชิงอะไรคะห้ามนะคะห้ามแล้วโดยใช้คำอนุภาคนะคะ หรือแม้กระทั่งหนูไม่ไปหาคุณย่า นะเนี่ยหนูไม่ไปหาคุณย่านะอันนี้ก็จะเป็นเชิงอะไรคะ ในเชิงขออนุญาตใช่ไหมคะ หนูไม่ไปหาคุณยายหรอก อันนี้ก็จะเป็นการอะไรแย้งใช่ไหมคะ คุณซื้ออะไรมาบ้างล่ะ อันนี้เป็นเชิงคำถามใช่ไหมคะ หรืออีกประโยคนึงคือ คุณซื้ออะไรมานะ อันนี้เหมือนกับการอะไรไหมคะการถามย้ำนะคะเหมือนได้ยินไม่ถนัดอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่ครูบอกก็คือส่วนใหญ่เราก็จะใช้ในชีวิตประจำวัน นะคะ ต่อไป 2ประโยคคำสั่งสามารถทำให้นุ่มนวลนะคะเป็นประโยคขอร้องได้โดยใช้คำว่าอะไรคะ กรุณาโปรดได้โปรดนะคะ ใช่ไหมคะ เช่นอะไร อย่างเช่น กรุณาบอกทุกคนให้ไปท่าน้ำ ใช่ไหมคะ ช่วยบอกทุกคนให้ไปที่ท่าน้ำด้วย หรือประโยคอีกอันนึงบอกทุกคนให้ไปที่ท่าน้ำสังเกตว่าเนื้อความแต่ละ ประโยคทำไมคะ น้ำหนัก อารมณ์จะ ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ต่อไป ข้อที่3ประโยคปฏิเสธอันนี้มักจะมีคำว่าไม่นะคะอยู่หน้าคำที่เราต้องการปฏิเสธไม่อยู่ไม่ไปไม่กินอย่างเงี้ยนะคะคำว่ามิก็เช่นเดียวกันนะคะหรือ คำว่าอะไรและทั้งเนี่ย มิไม่ก็จะประกอบอยู่ในคำประโยคกลุ่มคำปฏิเสธด้วยหาจุดๆไม่เนี่ย อันนี้ก็กลายเป็นปฏิเสธเหมือนกันนะคะ เช่นฉันจะออกไปรับหน้าแทนเขาก็ใช่ที่ เดี๋ยวจะหาว่าซอใส่เกือกอีกอันนี้ก็เป็นประโยคปฏิเสธนะคะลักษณะคำปฏิเสธจะซ้อนปฏิเสธ ก็อย่างตัวอย่างเช่น ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักเขาถ้าแปลก็คือ ฉันรักเขานั่นเองนะคะ ต่อไป อันนี้เยอะแยะเลยนะคะ ปฏิเสธนะคะ ถ้าอย่างตัวอย่างประโยคที่คำว่ามิก็คืออะไรเขายังคิดถึงเธออยู่มิรู้วายใช่ไหมคะ ต้น ต่อไป ข้อที่4นะคะบางครั้งผู้พูดหรือผู้เขียนเนี่ยอาจจะใช้ประโยคแสดงเจตนาต่างๆเรียงต่อกันไปนะคะผู้รับสารก็จะเลือกตอบสนองเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่าดูท่าเธอจะไม่ค่อยสบายนะจะเป็นลมใช่ไหมหน้าซีดเชียว ไปนั่งพักใต้ต้นไม้ก่อนเถอะ จะสังเกตว่า แต่เนื้อความในประโยคแต่ละช่วงก็จะมีทั้งบอกถามแล้วก็บอกแล้วก็ทำไมคะสั่งนะคะอันนี้คุณครูก็ทำเป็นสีให้ดูแล้วเนาะ ต่อไป ข้อที่5เมื่อผู้ส่งสารใช้ประโยคแสดงเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยผู้รับสารก็ต้องทำไมคะอาจจะตอบสนองต่างกันไปนะคะ ตัวอย่างเช่น อิ๋วถาม เย็นนี้มีอะไรกินบ้าง แม่ก็ตอบอาจจะตอบว่าอะไรข้าวต้มกุ้ง หรือ อาจจะตอบเป็นปฏิเสธได้ไหม ถ้าเป็นในเชิงปฏิเสธอาจจะตอบว่ายังไม่รู้เลย หรือจะเป็นคำถามได้ไหมคะถามกลับไปเลยถามทำไม หรืออาจจะไปเชิงออกคำสั่งไปดูในครัวสิ เพราะฉะนั้น การตอบสนองอาจจะแตกต่างกันได้ไหมคะได้นะคะ จะเห็นได้ว่า นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะภาษาที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้ มีอะไรที่ควรแก่การสังเกตแล้วก็ศึกษาอีกมากมายเลยนะคะบางคนก็อาจจะทำไมคะ คิดว่าภาษาไทยง่ายนะคะภาษาไทยน่าเบื่อจริงๆแล้วถ้าเราเรียนรู้ภาษาไทยจริงๆอ่ะมันไม่น่าเบื่อนะคะเพราะว่าภาษาไทย น่าสนุกเนาะนะคะ ถ้าเราอยากจะเรียนรู้ต่อไปมันมีอะไรซ่อนเร้นน่าศึกษาอีกมากมายเลยนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ